คิดก่อน คิดก่อน
หนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณผู้จัดการทีมนะครับ ทีม นักกีฬา ลูกออกชัดเจน จันวรพงศ์ปทุมเมฆนี่พวกกับอุณหภูมิ
พิเชษได้แต้ม
เจ้า พอกันแล้ว
มีความเป็นธรรม
คนละลูกคนละลูก
สองหนึ่ง
สมรภูมิรบสุภาพบุรุษสนามรบ
ทีเอ็มซีได้แต้ม
เริ่มเกมครับนี่ ต้นเกม
นี่มันแพ้ถนัดไหม
พิเชษได้แต้ม
พี่เด้ มองขามที่บ่เนี่ย
อืม
เอกเตยเด้
อืม
ลูกน้องผมเหมือนกับสองทีมกับทีมพี่เชื่อทั้งสองทีมเลย
อืม แต่นั่นดีนะ
ขามันบุรีครับมัน
สาม
เอกเตยขาห่างครับ
สอง
มันเดียวมันเบียดเดียวมันขามันครับ
ออก
อืม เดียวว่าติครับ
มันเจ็บนี่มันมันจับเลย ลืมลืมเห็นของดีแล้วเนี่ย
ทีมซี ก็เข้า
หาที่ ที่เราได้
สาม สาม
บาย
ลูกออก
สนามสองครับสนามสองยังเป็นคู่แข่งขันในรอบสิบหกทีมคู่สุดท้าย
ก็ เอาเสียวเป็นเสียดหรือว่าเสียเงาหลักเงาเลยก็ได้ เดี๋ยวรุ่นเงา
พุกร้อยเอ็ดเจอกับอาจารย์มนตรี
สี่ร้อยหนึ่งสี่ร้อยสามเสียดเนาะ เอา ผมมีนี่บอมันมันเป็นแผลมันอยู่เดียว
สี่นะครับ
แบบนี้มันทางผมตั้งแต่
ต่อนะครับ สี่
เงินดีกว่า
สาม
สนามหนึ่งครับชนะเข้าไปแข่งรอบรองชนะเลิศ
บอบอ ไอ้หูอยู่ในคือไอ้รองกันไอ้เสมอแล้ว เคยค่ะ
ทีมซีได้แต้ม
บอกเรื่องจริงนี่แต่ว่าสิร่องสิ เบื้องนี่น่ะขยะขยะอยู่ ก็ได้วันนี้น่ะทางมัน
ตัวเล่น
บ่ปากดี
ต้นเกมครับ สนามหนึ่งรอบ
เอาบ่
นะครับ
เอาบ่ เอาได้ก็เตียแล้วบ่ให้ที่น่ะ
รอบแปดทีมครับรอบก่อนรองชนะเลิศ
ไปไปช้าๆน้องเดียว
ทีมซีส่ง สี่สี่
เราเอาเวียเร็ว
สี่เท่า
แค่นั้นแหละ
เอกยังแล้วก็ใส่ความเสียลูก
มาห้องเอามาห้องเอา
ไม่พลาด
พิเชษได้แต้ม
อีเชิดกับหน้าขวา
ห้า สี่
ห้าสี่
ลูกออก ทีมซีได้แต้ม
ส่วนสนามสามครับ
ห้าห้า
อาจารย์บัณฑิต
เดี๋ยวครับ
เอาหยุดครับหยุดก่อน อาจารย์บัณฑิตบุญสอนครับ สนามสามนี่ก็แข่งรอบแปดทีมครับจะเข้าเล่นรอบรอง
ส่งครับ
หอจกน้ำหวานพบกับ อนุชาเอ
แค่นั้นแหละน้อง
โอ้
พิเชษได้แต้ม
ผู้ขี้ครับเริ่มเกมครับ สนามสาม
เตรียมมาเลยบัว เตรียมมาได้เอก
รักทีมไหนชอบทีมไหนเชียร์เต็มที่ครับนี่
ใช่เตรียมมาเลย
ต่อนะครับ
คู่ขี้สูสีทุกสนามครับ
พิเชษส่งหก
โอ้เตรียมน้ำเร็ว
ห้า
ทางคุณน้ำเนาะ
การ
เฮ้ย
พิเชษได้แต้ม เจ็ด
ลากเงาเหรอ
ห้า
ลากเงาเหรอเออ
อนุชาเอ
เอาติดให้
หจกน้ำหวานครับรอบแปดทีม
ลากเงาได้บอกเทียบผิดเด้อ
สนามสามแล้วก็ โอ้โห
เฮ้ย แค่นั้น
พิเชษได้แต้ม
อุณหภูมิความลงตัวครับบรรยากาศ ทุกร้อยเอ็ด
แปด ห้า
เดินหน้าขวาเวีย ดีแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละบอกให้เดินหน้าขวา
ยังอยู่ครับเอาแล้วครับลูกยังโดนเกี่ยวแล้วก็
มาดิมาดิเห็นไหมเพื่อน
แล้วก็โอ้โห
พิเชษได้แต้ม
เดินไปหน้าขวาน่ะ
สนามหนึ่งโอ้
เดินไปก็โดนแค่นั้นแหละ
ชนะ นะครับ
ไอ้ขาไอ้ขาไอ้
ชนะไปแข่งในรอบรองชนะเลิศนะครับ มี เหยียบขาข้างหนึ่งเข้าไปรอเพื่อนแล้วนะครับสวนมอนบี นะครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้
เป็นไง ไอ้บอกว่าเลยว่า อ่านน้ำ ดีมากสุดยอดเลยครับ
ชนะเข้าไปแข่งรอบรองนะครับคู่สนามหนึ่ง
เก้า ห้า
ส่วนสนามสองครับ ยังเป็นรอบ สิบหกทีมนัดสุดท้าย ในรอบแปด
ทีเอ็มซีได้แต้ม
รอบแปดทีมครับ รอบสิบหกครับฟุก ร้อยเอ็ดอาจารย์มนตรี
ได้ครับ
อาจารย์มนตรีฟุกร้อยเอ็ดจบครับสนามสองโอ้โห ข้อมูล อาจารย์สมพักคำพักดีครับ
หก
ตอนนี้
เก้า
เก้า
โอ้เตรียมไปแล้วเบิ่งเลยดิ
ขยับออกมานิดนึงนะครับเลยขึ้นทางมาแล้วก็ยัด
แค่นั้นแหละน้องโอ้ กูเดียว
พี่เชษได้แต้ม
เอากะทิมาไอ้กันเลยไอ้เล่นไอ้เล่นตัวไอ้
ก็คู่ขี้สูสีครับสนามสองแล้วก็สิบผลการแข่งขันครับเป็นยโสธรครับอาจารย์มนตรี เฉือนชนะฟุกร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามา ในรอบแปดทีม
เราไปเกี่ยวอีก
ทีมจีได้แต้ม
เขายกกลางอ่ะเบียร์เดินขวาเลย ติดติดที่กูบอกเห็นไหมไอ้ห้องขวากับติดเลย
พี่เชิดสั่งลุย ข้างหลังครับ
สั่นจริงๆ
บู <laughs>
จ้าจ้ามาเป็นยัง
เดี๋ยวรู้จักนะ <laughs>
เต็ม เป็นไร
น่าจะเป็นทีมงานเด็กหาปลานะครับ แหม ผมติดตามอยู่นะ <laughs>
สิบต่อสิบครับถือว่าแต้มยัง
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละใครจะมาเกี่ยวเอิ้นมาเกี่ยวหมดประเทศนั่นน่ะ
ขยับยังดูไม่ออกครับสนามหนึ่ง
พี่เชษได้แต้ม
สนาม สนามสามสนามสองครับหจกน้ำหวาน
ถ้ามันคือขึ้นของอันนี้ไม่ได้อะไรครับ
สนามสามครับหจกน้ำหวาน
บอกครับผมถ่ายวิดีโอมันยังมันยังงามเดี๋ยว
อ๋อ
นะครับ
ผมไปลงมือแรง
อ๋อมัน
ครับ
พบกับอนุชาเอนะครับกำลัง อาจารย์บัณฑิตบุตรสอนนี่
สิบเอ็ด
โฟกัส
เจ็ด
ตอนเด็กมันไปเดียวกับแค่หน่อยมันใจบ่ได้
จังหวะ กรรมการ
อืมอืมดูแล้ว
จำได้ไป
จำได้แล้ว อืม
เอหกหมื่นมันใจบ่ได้มันขาสั้นจำได้ไปกี่ที่ว่าไปปั่นมันเนี่ย
ทีมจีได้แต้ม
อืมอืมอืม เข้าใจแล้วรู้จักแล้วบัดนี้
ทีเอ็มซีเซ
จำได้ป่ะเนี่ย
จำได้แล้วบัดนี้จำได้แล้ว
ปักครับ ติดสกอร์แต้มยัง
ใกล้ขาเนี่ยไม่ได้รู้จักเลย
ตามหลังนิดนึงครับยังหายใจลดต้นคอในเกมแรก
จำได้แล้วจำได้แล้ว ของแท้ตัวนี้
ชนะเข้าไปแข่งรอบรองชนะเลิศครับ
หมด มันพระเอามาปั่นใจครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าเหยียบขาไป
อืม
ถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วล่ะแต่น้องใจล้วนๆอายุแค่นี้มันยังไม่ได้อะไร
รับรางวัล อันดับที่สาม
จำได้แล้วจำได้แล้ว
รองท้องไว้ก่อนนะครับสำหรับสี่ทีมที่เข้ามาหลุดเข้ามาในรอบนี้
มันไม่ได้เล่นในขอร์ดนะครับมัน
ครับ
แพ้ดับเบิล
ถือว่าเป็นระดับ
แพ้เดิมพันมันปั่นปั่นไม่ได้หลายโค
แปด สิบเอ็ด แปดต่อสิบเอ็ดตามหลังอยู่นิดเดียว
กำลังเปลี่ยนหาอยู่ แค่นั้นแหละชาวแค่นั้นแหละ
แล้วก็เปิด แล้วก็ยกจังหวะนี้ใส่คานไม่พลาดครับโอ้
ไปดิ แค่นั้นแหละน้อง
พี่เชษได้แต้ม
เชิด
อ่ายิง
ตัวเล่นไม่
เดี๋ยวนะครับตะกร้อ
นะครับ
หอดบ่หอดชิงบ่
อะไรครับ
จากการ ประสบการณ์กันบ้าง
สิบสองแปด
เขาซี
อันนี้เขาเราด้วยเนี่ย
เขาซีเดินปะ
แต่ซ้ำซีตัวหนึ่งรอบ
รอบเนี้ย
ครับคันชนะขึ้นนี่กับเขาซีไหม
เขาซี
ซีเจอไทย
เขาอยู่เขาซีอยู่
ทีมจีได้แต้ม
เขาซีอยู่แต่ว่าซีมันเกรดเอหมดเลยมัน
แต่เอมาเตรียมแบบนี้ผมว่าสูสีกันหมดนะ
<laughs> มันก็ต้องรอเบิ่งอีกทีนึงมันบ่ล่ะพี่ อันนี้ใจบ่ถึงมันก็ดีทั้งหมดที่เดิน
เก้าสิบสอง
รักพี่เสียดายน้องอ่ะเอาให้ซะ
ง่ายๆเช้า มา
อ่า
ท่านเรือมาที่ครับกันเหงื่อออก
พิเชษได้แต้ม
ขอให้เหงื่อออก
เก่งเก่ง
น้องชายผมขอให้เหงื่อออก
ดื้อ
เอาจริง
ของแท้เนาะไอ้วังเนี่ย
ขอให้เหงื่อออก
ถ้าน้องกูเหงื่อออกมึงระวังตัว
สิบสาม
เล็กหน่อยมัน
เก้า
ครับ
เซตแรกมันเตะได้ดีครับ
แม่น
มันซ้อมหลายมันต้องเซตที่สามมัน
แข็งโพด เส้นเส้นยึด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
ทีเอ็มจีได้แต้ม
ละเอียดเอานะลูก
สิบสิบสาม
เดี๋ยวครับ
ส่งครับ
แค่นั้นแหละน้อง ดีมาก อ่า
โอ้
ไม่ต้องอะไร
พิเชษได้แต้ม
เดี๋ยวต้อง
สิบสี่สิบ
อ่า ไม่เป็นไรเราแต้มแบบนี้เรา เราติดเกมเอา
สิบเอ็ดสิบสี่
เตะจบแค่จบเตะแค่จบนะ แค่นั้นแหละ
เกมนักกีฬาสลังครับผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมพิเชษชนะทีมทีเอ็มจีด้วยสกอร์สิบห้า
ยอด
ต่อสิบเอ็ด
ฮะ
พร้อม ศูนย์ศูนย์
ฟุกไม่น่าแพ้เลย
เกมที่สองครับใน
ฮะ
ฟุกไม่น่าแพ้เลย
แมตช์นี้
เจ
ของทั้งสองทีม
ซูซีบ่
โอ้นำสองแต้มครับ
ได้เปรียบอยู่แล้วครับทีมพิเชิด
ปลายเซตพร้อมไหม ปลายเซตด้วย
ออกสตาร์ทมาครับ
ทีเอ็มจีได้แต้ม
ที เอ็มจี
ขยับ
ที เอ็ม จี เซปัก
เจ
แต้มแรกปิดสกอร์มา ถ้าได้เกมนี้จะมีอีกหนึ่งเกมครับเป็นเกมตัดสินสำหรับสนามหนึ่ง แต่ถ้าพิเชิด คว้าชัยจะจบ
นะครับ
ปิดแมตช์ทันที
หนึ่งศูนย์
ตัวเดียวพี่ก็ออก <laughs> ตัวเดียวมึงพี่ก็ออก
พิเชษได้แต้มแต่ก็สำรองเลยครับ หนึ่งหนึ่ง ทีเอ็มจีได้แต้ม
ทีมอาจารย์มนตรีนะครับถ้าพักแล้วก็
สอง หนึ่ง
เช็คร่างกายนะครับเช็คร่างกายแล้วก็เตรียม ในสภาพความพร้อมนะครับสนามสองต่อเลยนะครับอาจารย์มนตรี สภาพแต่ก็ให้สิทธิ์นักกีฬาครับเนื่องจากเป็นการแข่งต่อเนื่อง
เสียโดนแขน เทียมทีได้
เอาแล้วเฮ้ย
ชัดเจนชัดเจน
แต้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ฝากไว้เก่ง รอบ quarter final ครับก่อนรองชนะเลิศทุกสนามครับตอนนี้ ชนะเข้าไปแข่งในรอบรองชนะเลิศทุกคู่
สาม หนึ่ง พิเชษได้แต้ม
รักทีมไหนชอบทีมไหนเชียร์เต็มที่ครับมีตลอดสายแล้วก็มีเป็นเกมนะครับเข้าใจกติกา
สอง สาม
สุภาพบุรุษเขารู้กันดี
ตะกร้อ
เดี๋ยวครับ
หยุดครับหยุดเกม ไม่ว่ากันครับนี่
ส่งครับ
อี เอ็ม ซี เซปักใส่พานเข้ามาแล้วก็โอ้โห โดนเกี่ยวครับ โดนเกี่ยวแล้วก็ ชงของมือหนึ่งนี่ยังโอ้โห
ทีมทีได้แต้ม
เปิดหน้าเขียว พื้นที่กว้างแล้วก็จบสกอร์ ที เอ็ม ซี เซปัก สนามหนึ่ง ถูกต้อง
สี่ สอง
โอ้โห
สามสี่
เออ
ทีมซีได้แต้ม
<laughs>
ห้า สาม ลูกออก สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับต้นเกม ในเกมที่สอง แมตช์นี้ใส่พานลูกนี้โอ้ย ลูกที่สูสีครับ ทีมอาจารย์มนตรีนะครับเช็คร่างกายนักกีฬาเช็คความพร้อม ถ้าพร้อมแล้วก็สนามสองนะครับ
หก สี่
พบกับทีมผู้ใหญ่สายันนะครับ ที่สนามสองครับ
พิเชษได้แต้ม
หนึ่งชั่วโมงเศษ
ห้า หก
ห้าต่อหก ไม่ห่างครับ อยู่ที่จังหวะ อยู่ที่ความละเอียดความเนียน อยู่ที่ ความเด็ดขาดใน
ทีมจีได้แต้ม
เรื่องที่เซปักครับ จังหวะได้เปรียบใน ลูกเกม ในเรื่องของสกอร์ แต่ยัง เสียเปรียบในเรื่องของเกมที่เสียไป
เจ็ด ห้า
เจ็ดต่อห้า ช่องว่างอยู่สองเมตรที่นี้ ยัง แล้วก็เกี่ยวลูกนี้โอ้โห คงถึงไปนิดนึงแล้วก็
ทีมจีได้แต้ม
ขยับสกอร์ออกไปสองสามเมตร ถือว่า ยังดูไม่ออกครับ
อาจารย์สมบัติ
สนามสองครับอ้อคงจะพร้อมครับ
แปด ห้า
การสมพักคำพักดี โฟกัส อาจารย์มนตรีจากยโสธร นะครับ แข่งเสร็จเมื่อสักครู่ยังไม่นานครับ แต่นี่คือสมรภูมิรบสุภาพบุรุษนะครับ ไม่มี ถึงจะมีอุปสรรคบ้างแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ
หก แปด
เปิดแล้วก็โอ้ยใส่พาน เปิดเขียวกว้างๆ
ทีมจีได้แต้ม
ลุกว่าขึ้นเลยกัน เบิ่งกีฬาเพิ่นเบิ่งแล้วว่าสิเบิ่ง
เก้าหก
เบิ่งตะกร้อเบิ่งเตะตองหนึ่งมันลุกไว้ โยงจากหลังแล้วก็มาหัวเสา
พิเชษได้แต้ม
เจ้าที่สปอตไลท์นะครับสนามหนึ่ง ขอเสามานะครับขอเสาขอหลักเสามา เอาไอ้ใส่สปอตไลท์ก็ล่ะ
เจ็ดเก้า
เหลือสามคู่ ไม่นับที่อยู่ในสนามนะครับ
ทีเอ็มจีได้แต้ม สิบ
เอา
เจ็ด
เอาหลัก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 ไปครับ
พิเชษได้แต้ม แปดสิบ
อะไรไม่เย็น
ลูกออกพิเชษได้แต้ม
ยังไงว่าไง
หมุนนี่เลยเหรอยังไม่ได้เลยอยู่
เจอ
คุณแล้วล้อแค่แบบนี้
เออ
เก้า
แบตมา
สิบ
เบื่อ
นักกีฬาว่า นักกีฬามาเตะไป
สิบเอ็ดสิบ
โอ้โห
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทีเอ็มซีได้แต้ม สิบสองสิบเอ็ด
โอ้
พิเชษได้แต้ม
เพื่อสิเกี่ยวเนาะ
สิบสองสิบสอง เทียมทีได้แต้ม สิบสามสิบสอง
เที่ยงอันตราย
โอ้ สีแห้งเนาะ
แม่นมาก
โอ้กาแฟบ่ได้กินกินนั่งไปนั่งมาง่วง
มันได้ไปกินอะไรเนี่ย
ตากแดดเบิดมื้ออากาศเย็นมากนี่ง่วงเลย
สิบสามสิบสาม เทียมทีได้แต้ม สิบสี่ สิบสาม ออก
อุ้ย
สิบสี่ สิบสี่
โอ้
เกมนักกีฬาสลังครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมพิเชษชนะทีม ที เอ็ม ซี ด้วยสกอร์ สิบห้า สิบสี่ สรุปผลการแข่งขันพิเชษชนะทีม ที เอ็ม ซี สองต่อศูนย์เซต
ไม่อยากจะเชื่อ
ครับผมที
เอ
เอ็ม ซี พิเชษขอบคุณครับ
อ